นั่นน่ะไปกับบักโตนได้หลายอยู่ไป
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาแมงจีนูนกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่น่าจะได้น้อยอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มแล้ว ใช้ไฟจากโทรศัพท์เท่านั้น วันนี้ ไฟหม้อแบตแบบมันเสีย อยู่กลางทุ่งนานะครับตอนนี้
ก่อนที่ท่านจะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งริงริงนะครับ กดติดตาม notification for all เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของช่อง Dannicha Thank you so much.
ช่วงที่แบบฝนตกนะครับ แล้ว อากาศดีมาก มันไม่ค่อยร้อนอบอ้าวเท่าไหร่นะครับ เพราะหลังฝนตก ตอนนี้อยู่กับหมา คนหนึ่งคนแล้วก็หมาหนึ่งตัว แต่ว่าพี่ไปรอที่นาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาแมงจีนูนกัน เดี๋ยวเราจะลองตรงนี้กันนะครับ ซามไปซามลงดู เดี๋ยว เหมือนมันบินหนีอ่ะ เห็นไหมนี่คือตัวมัน
ย่อมบินมันบ่ลงไฟมันบ่แจ้งมัน โดนว่ามันสิได้มาได้เต็มกระติกโลดบ่แม่น
ไฟกับบ่มี
เอ้า
เดี๋ยวน้องมาสิไตหลายๆไตยุๆ
มันหลายอยู่แล้วมันบ่ลงไฟมีอันเดียวเนาะ หล่อมันเนาะต้องมีไฟหม้อแบตยิง ขึ้นสูง
ไป
จับคนเอาใส่นี้
ไป
เขาดึงเข้าไปใส่
นี่ เฮ้ยมันเริ่มมาแล้วดิ นี่มาแล้ว ตกปุกเป๊กปุกเป๊กแล้ว ต้องเฮ็ดจังสิบ่เฮ็ดจังสิแง้งใส่นี่ก็ได้หรอกมั้ง
เนาะ ง่ายขึ้นแล้ว
นี่บ่
เอามาเบิ่ง
บ่แง้งใส่นี่มันบ่เห็นบ่
แย่งแต่ก็ได้แจ้งเดี๋ยวมาอยู่กลางไว้อยู่กลางรถไฟสั้น
อ๋อ สั่นมาเด้อเดี๋ยวจะ
เปิดอันนี้เพราะมัน
เปิดอันไอ้ก็เปิดอันนั้นใส่เดี๋ยวสิแง้งกัน
เบิดไฟ เปิดได้ซ้ำนี้กับข้าวเดียวมันก็เบิด
เออเดี๋ยวสิโทรศัพท์ซอย เอาเบิดแล้ว เฮ้ยมาแล้วเดี๋ยว ปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กแล้ว มาแล้วมาแล้ว
บ่หลายขึ้น มันบินไปทาง
อันนี้ขนาดท่านนี่ซันนี่มันมาเนี่ย
ทันแล้ว มันบินหนีทางอื่นน่ะไฟบ่ถึง มีไฟหล่อมันภาษาไฟโทรศัพท์มันไฟมาหน่อย
มาแล้วปุ๊กเป๊กถ้าไฟหมอแบตนี่โอ้ยหลายนี่
เป็นไรมันสิบินหนี
โอ้ยถ้าไฟเอ็นหมอแบตสนุก
ไฟแบต
หลายเนี่ย
อันเปิดทั้งเทิงมันก็ บินลงมา เพิ่นบ่เอาใส่น้ำไว้ในกระติกจังซี่เนาะ
บินนี้ไปเลย
ไฟลงต่ำ ลงพื้นนะพื้น มันบินหนีบ่
อ๋อบ่ตกปุกเป๊กปุกเป๊กเนาะ
คุณน่ะบินไปท้องฟ้า
แต่วันนี้รู้สึกว่าจะได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าไม่มีไฟเท่าไหร่นะฮะ มันเป็นช่วงวันที่ฝนตกเสร็จใหม่ๆตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มอยู่ปลายหัวนา
นี่มันเอาไปกับตัวมันได้หลายอยู่
ไปโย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 